โอ้โหทุกคนครับนี่โอ้โห ป่าจังหวัดพะเยาในช่วงนี้แห้งมากๆนะครับแต่ยังโชคดีเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมผมมาเจอเห็ดหล่มนะครับเห็ดหล่มหรือว่าเห็ดไคนะครับทางอีสานเรียกว่าเห็ดไคเนาะนี่อีกดอกหนึ่งเห็นไหม เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะจริงๆดินบริเวณนี้แห้งมากๆเนี่ย บรรยากาศในป่าแห้งมากนะครับไม่ชุ่มชื้นเลยดูจอมปลวกดิ แห้งมากเลยนะครับเดี๋ยวมาเก็บก่อนนะอย่างน้อยก็เจอเห็ดหล่มนะครับ โอ้ยเห็ดหล่มตรงนี้เมื่อกี้เห็นมีดอกเดียวนะนี่จริงๆซ่อนอยู่ด้านล่างอีกหนึ่งดอกเห็นไหม เห็ดหล่มเห็ดหล่ม อย่างที่บอกนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยดินแห้งมากๆเลยเนี่ยยังโชคดีนะเรามาเจอเห็ดหล่มตรงนี้โอ้ยดู คงไม่มีใครเห็นนะครับเนี่ย นี่อีกดอกแล้วก็เดี๋ยวตรงนู้นอีกดอกหนึ่งนะครับ หอมมากๆพอฝนไม่ตกเนี่ยเห็ดหล่มยิ่งกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมแล้วก็มีความแข็งเห็ดหล่มแบบนี้ไม่โดนฝนแบบนี้จะมีรสชาติหวานครับเดี๋ยวไปเก็บตรงนู้นอีก โอ้ยเพิ่งเห็น เมื่อกี้ผมเห็นแค่ตรงนี้นะครับทุกคนเนี่ยผมเห็นแค่ดอกนี้แต่จริงๆมีตรงนี้อีกดอกนึงเห็นไหมนี่แล้วก็มีตรงนี้อีกเนี่ย นี่เดี๋ยวนะ มันยัดอยู่ใต้โพรงไม้นี่ ดอกเล็กเห็นไหมโดนหอยทากกินนะครับ แต่ว่ายังกินได้นะ เอาไปทำน้ำพริกเห็ดหล่ม นี่ โอ้ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ ตรงนี้3ดอก อาจจะไม่สวยเท่าไหร่อุ้ยดอกตูมนี่ อุ้ยเห็นไหมเห็นไหม โอ้ นี่ดอกตูมซ่อนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ นี่ทุกคนโอ้นี่มันซ่อนอยู่ นี่ได้4ดอก นี่เห็นไหมครับเห็ดลม กลิ่นหอมมากๆโอ้ยวันนี้ได้พอกินแล้วนะเนี่ยเอาไปทำกินได้เลยวันนี้ นี่ทุกคนกลุ่มนี้สรุปแล้วได้6ดอกนะครับ เห็ดลมทั้งนั้นเลยดูดิ โอ้เห็นไหมได้6ดอกเลยเนี่ย เห็ดลมนะครับเห็ดลมกลิ่นหอมๆเลย โอ้โหทุกคนเจออีกแล้วนี่ เห็ดลมเห็ดลม ออกอยู่บริเวณริมห้วยนะครับเดี๋ยวเก็บก่อนนะ เห็ดลมนะครับเห็ดลม นี่ เห็ดลมเห็ดลม กลิ่นหอมมากเดี๋ยวหาพวกมันก่อนนะ นี่ นี่แหละครับทุกคนเห็ดลมหรือว่าเห็ดตะไคร้หรือว่าเห็ดไข่นะครับทางจังหวัดพะเยาจะเรียกว่าเห็ดลมนะครับ ช่วงนี้จังหวัดพะเยาฝนทิ้งช่วงนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ย ดินจะมีความแห้งแข็งมากเลยนะครับแต่ว่ายังมีเห็ดลมออกมาให้กินครับเดี๋ยวเราต้องหาพวกมันแถวๆนี้ก่อนนะ นี่ เจอเห็ดหล่มดอกตูมนะครับเนี่ย เห็ดหล่ม นี่ เห็ดหล่ม เห็ดตะไคร้ ดอกตูม กรุบๆ แข็งๆ เลยนะครับ นี่ โดนกินไปนิดหน่อย โอ้โห ทุกคน เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เห็นไหม นี่เห็ดหล่มนะครับ นี่เห็นไหม สองดอก แล้วก็นี่ ผมเจอดอกตูมๆ นี่ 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 เห็นไหม นี่ดอกตูมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเก็บก่อนนะ อุ้ย เจอก้านมันเน่าอยู่ตรงนู้น นี่ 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 เห็นไหม ปลายนิ้วผมอะ เน่าอยู่ตรงนู้นหนึ่งดอก เดี๋ยวมาเก็บก่อนนะครับ นี่ โอ้โห เห็ดหล่มสองดอกนะครับ เดี๋ยวนะ เก็บก่อน นี่ โอ้โห ดอกสวยๆ เลยนะ นี่ เห็ดหล่ม เห็ดหล่ม หอม กลิ่นหอมมากเลยนะครับ แล้วก็ตรงนู้นอีกนี่ ดอกตูมอยู่ตรงนู้น โอเค ต้องระวังเหยียบดอกตูมนะครับ เผื่อว่ามันอยู่แถวใต้ใบไม้แถวๆ นี้เนาะ ต้องระวังด้วยนะ เอ้ย ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก นี่ ดอกตูม เห็นไหม ดึ๊บ นี่ รวมจุดนี้ได้สามดอกนะครับทุกคน เห็นไหม เห็ดหล่ม เห็ดหล่ม โอ้ย นี่ทุกคน ได้จุดนี้สามดอกนะครับ ทั้งดอกตูมแล้วก็ดอกบาน โอ้ย เก็บ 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 โอ้ นี่ เห็ดแดงนะทุกคน เห็นไหม นี่เห็ดแดง เห็ดแดงดอกสวยๆ เลยครับ ตูมๆ อยู่เลยนะเนี่ย เห็นไหม เห็ดแดงครับ แถวนี้หลายดอกเลยนะครับ นี่ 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 เห็นไหม นี่เห็ดแดงเห็นไหมล่ะครับ เดี๋ยวเก็บก่อนนะ นี่ เห็ดแดง เห็ดแดง นี่แหละครับ เห็ดแดงได้บริเวณนี้ ดอกตูมๆ เลยครับ คน เจอเห็ดหล่มดอกตูมอีกแล้วนี่ เจอตรงนี้อีกสองดอก อุ้ย ดอกตูมๆ สวยๆ เลยเห็นไหม ว้าว อู้ สามดอก มันติดกันนะครับทุกคน นี่ เห็นไหม เห็ดหล่ม เห็ดหล่ม เห็ดหล่มหรือว่าเห็ดตะไคร้นะครับ นี่ สามดอก โอ้ นี่ ได้จุดเดียวสามดอกเลยนะครับ ดอกตูมๆ เห็ดหล่มครับ อีกจุ๊บ นี่ทุกคนครับ นี่คือเห็ดที่เราได้ในวันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวลองมาดูกัน กลุ่มนี้นะครับ นี่กลุ่มนี้ทั้งหมดเลยนะ นี่คือเห็ดหล่มนะครับ เห็ดหล่มหรือเห็ดตะไคนะครับ ส่วนนี่คือเห็ดน้ำแป้ง ดอกสีขาว ตรงนี้คือเห็ดแดงนะครับ แล้วก็นี่คือเห็ดเผาะดอกแก่นะครับ ที่เราจะเอามาทำเชื้อเห็ดปล่อยใต้ต้นยางนาภายในสวนของเรานะครับ นี่เห็ดที่ได้ในวันนี้ก็พอทำน้ำพริกเห็ดนะครับเนี่ย เห็ดหล่ม เห็ดหล่ม เห็ดหล่มหรือเห็ดไคนะครับ นี่ดอกตูมๆ สวยๆ เลยเห็นไหม นี่แหละครับ ผลงานวันนี้ครับ